ในคลิปแรกนี้นะครับสำหรับนักสื่อสารท้องถิ่นตัวน้อย สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือ หลักการสื่อสาร ก่อนที่เราจะไปผลิตสื่อเพื่อการสื่อสารออกไปเนี่ยนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของหลักการสื่อสารให้เข้าใจก่อนว่าหลักการสื่อสารเนี่ยมันมี concept อะไรมันมีแนวคิดยังไงมันมีองค์ประกอบยังไงเพื่อให้เราสามารถสื่อสารได้เกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุดครับผมอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับตรงนี้เลย อันนี้อันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ โมเดลนะครับเป็นโมเดลหลักการสื่อสารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะใครเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์การผลิตสื่อหรือการสื่อสารเนี่ยจะต้องรู้จักโมเดลนี้ก็คือโมเดล ของเดวิดเบอร์โลนะครับเขาบอกว่า องค์ประกอบของการสื่อสารเนี่ยมันประกอบไปด้วย sender message channel receiver sender ผู้ส่งสาร นะครับซึ่งผู้ส่งสารเนี่ยเราจะต้อง มีทักษะการสื่อสารที่ดี องค์ประกอบมี4ตัวนะแล้วองค์ประกอบย่อยของ sender ของตัวนี้ ก่อนที่เราจะเป็นผู้ส่งสารเนี่ยเราจะต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีนั่นคือเราต้องฝึกฝนการสื่อสารนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการแสดงท่าทางหรือ การสื่อสารออกไปด้วยกิริยาท่าทางอะไรต่างๆนะครับหรือการเขียนอะไรพวกนี้นะครับเราต้องมีการฝึกฝนนะถ้าผู้ส่งสารเนี่ยมีทักษะการสื่อสารที่ดีก็จะสามารถส่งสารได้มีประสิทธิภาพนะถัดมาก็เป็นทัศนคติ ทัศนคติของผู้ส่งสารเนี่ยก็มีความสำคัญบางทีเรามองเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราต้องมองเราเหมือนการที่เราจะสื่อสารแทนสังคมนั้นออกไปนะครับสื่อสารเรื่องราวออกไปเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า เราสื่อสารจากความเป็นกลางหรือเปล่า เราสื่อสารจากความเป็นกลางหรือเปล่าหรือว่าเราเอาแค่ทัศนคติเรามุมมองเราสื่อสารออกไป นะซึ่งมันก็ต้องดูด้วยว่ามันโอเคไหมหลายครั้งนะครับที่เราสื่อสารออกมาโดยที่แบบว่าทัศนคติเราไม่ค่อยโอเคเราก็จะโดนเขาเรียกทัวร์ลงนึกออกไหมเหมือนโพสต์ไปแล้วโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของความรู้ เราจะสื่อสารอะไรออกไปเราต้องหาข้อมูลก่อนต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราจะสื่อสารให้มันเพียงพอก่อนเพื่อที่เราจะเล่าออกมาได้อย่างถูกต้องไม่ขาดตกบกพร่องอะไรนะครับก่อนจะสื่อสารเรื่องอะไรหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมให้รอบคอบรัดกุมครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับ ถัดมาระบบสังคมและวัฒนธรรม อันนี้ก็คือสิ่งที่หล่อหลอมเราขึ้นมามันก็จะไปพ่วงกับทัศนคติด้วยเราเติบโตมาในระบบสังคมแบบไหนวัฒนธรรมแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็คือผู้ส่งสารอันแรกนะครับถัดมา M ตัวนี้ message ตัว message ก็คือตัวสาร สารคืออะไร สารคือความเข้าใจครับ สารคือความเข้าใจบวกกับความรู้สึก เวลาที่เราจะสื่อสารเนี่ยสื่อออกไป สารคืออะไร สารคือก้อนของความเข้าใจกับความรู้สึก เราจะให้เขาเข้าใจว่าอะไร เราจะให้เขารู้สึกว่าอะไรนะครับ มันคือ message มันคือสารตรงนี้แหละนะ ซึ่งในตัว message หรือสารเนี่ยมันจะมีเรื่องของเนื้อหา มีองค์ประกอบ ส่วนเสริม โครงสร้าง การตีความนะครับ เราจะออกแบบความเข้าใจให้คนเนี่ย เราจะให้เขาเข้าใจว่ายังไง ให้เขารู้สึกว่ายังไงนะครับ เราจะเล่าเรื่องนี้ เราเล่าไปเฉยๆก็ได้ จะให้เขารู้สึกยังไงอะรู้สึกแบบรู้สึกมีความสุข หรือรู้สึกเฉยๆหรือรู้สึกแบบตื่นตระหนก เข้าใจเหมือนกัน แต่บางทีอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราต้องออกแบบว่าจะให้เขาเข้าใจอะไร แล้วก็ให้เขารู้สึกยังไงด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ message หรือสาร ถัดมา channel channel ก็คือช่องทางที่เราจะสื่อสารไปหาผู้รับสารนะครับ ช่องทางที่เราจะสื่อสาร ซึ่งเวลาที่เราจะสื่อสารออกไปเนี่ย เขาจะรับสารเราได้จากระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็คือการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การรับสัมผัส การรู้รสหรือการชิมนะครับ เวลาเราจะสื่อสารออกไป โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเราเนี่ยมองเห็นมากที่สุดประมาณ 75% รองลงมาก็เป็นการได้ยินประมาณ 21% ที่เหลือก็เป็นการสัมผัส การได้กลิ่น การรับรู้รส การชิมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลดหลั่นกันลงไป ปกติเวลาเราสื่อสารก็จะสื่อสารด้วยภาพ แสดงท่าทาง การพูดให้ได้ยิน หรือการผลิตสื่อ การถ่ายภาพ การทำคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้ channel ช่องทางอะไร เรามองจากระบบประสาทสัมผัสการรับสารก่อน ทีนี้ถ้าแยกย่อยลงไปอีกในส่วนของ Channel เนี่ย มันก็จะดูว่าเราใช้สื่ออะไร ภาพนิ่ง ข้อความ คลิปวิดีโอ เสียง ย่อยลงไปอีกเป็นอะไรอ่ะ Facebook YouTube TikTok Instagram เห็นไหมมันจะแยกย่อยลงไปอีกว่าเราจะผ่านสื่ออะไรนะครับ สื่อสารเนี่ยผ่านสื่ออะไรนะครับผมซึ่งแต่ละสื่อแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน มีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวอาจารย์จะไปขยายความในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ตอนท้ายๆนะครับ จะวิเคราะห์ให้ดูเลยว่าโซเชียลมีเดียหรือสื่อแต่ละตัวเนี่ยมันมีคุณลักษณะยังไง มันมีจุดเด่นยังไง ถึงจะทำให้เราสามารถสื่อสารได้เกิดประสิทธิภาพได้นะครับ อันนี้ Channel ช่องทางการสื่อสาร ถัดมา Receiver ผู้รับสาร ผู้รับสารเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบย่อยคล้ายๆกับผู้ส่งสาร ผู้รับสารเนี่ยจะต้องมีทักษะการสื่อสาร และสามารถทักษะในการรับสารด้วย ถ้ารับสารไม่เก่งไม่คล่องก็ตีความผิดก็มีนะครับ ทัศนคติด้วยบางทีเราสื่อสารดีๆออกไปกลับไปตีความไปอีกอย่าง เกิดเป็นบูลลี่ดราม่าในสังคมเยอะแยะเห็นไหมเพราะว่าเขามีทัศนคติที่ไม่ดี ทักษะการรับสารที่ไม่ดี ความรู้บางทีก็ไม่มีด้วย ไปตัดสินโน่นนี่นั่นไปเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ระบบวัฒนธรรมและสังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมของผู้รับสารด้วย เนี่ยแหละครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบของการสื่อสาร จะมีองค์ประกอบอยู่4ตัวผู้ส่งสารตัวสารช่องทางแล้วก็ ผู้รับสารอันนี้เป็นโมเดลของเบอร์โรที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจเพื่อให้เราสื่อสารได้เกิดประสิทธิภาพเราต้องเวลาจะสื่อสารแต่ละทีต้องคิดนะว่าเอ้ยผู้ส่งสารเป็นยังไงความรู้พร้อมไหมทัศนคติดีไหมมุมมองดีไหม ตัวสารจะให้เขาเข้าใจว่ายังไงให้เขารู้สึกว่ายังไง ผ่านช่องทางไหนผ่านสื่ออะไร แล้วผู้รับสารใครเป็นคนรับสารเรา นะครับ อันนี้ก็คือโมเดลของเบอร์โลนะครับ ทีนี้ถัดมา ในหลักการสื่อสารเนี่ยเวก่อนที่เราจะสื่อสารเนี่ย ย่อยลงมาอีกนะครับย่อยลงมาจากของเบอร์โร เราต้องมาดูว่า พฤติกรรมกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไง เวลาเราจะสื่อสารเรานึกถึง SMCR แต่สิ่งแรกที่เราจะควรจะต้องพินิจพิจารณาเอามาวิเคราะห์ก่อนก็คือ R ครับ receiver ผู้รับสารหรือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะสื่อสารหาเขา ก่อนที่เราจะสื่อสารเราวิเคราะห์ก่อนเลยว่าคนที่จะรับสารเราเนี่ยเขาเป็นใคร เขามีวิธีคิดแบบไหน เขาเป็นคนแบบไหนเขามีทัศนคติแบบไหนเขาเชื่อแบบไหนเขารับสารแบบไหนเขารับรู้แบบไหนความรู้เดิมเขามีแบบไหน เราจะสื่อสารไปหาคนในเมืองสื่อสารยังไงสื่อสารไปคนต่างจังหวัด สองกลุ่มนี้ต่างกันยังไงสื่อสารไปกลุ่มวัยรุ่น สื่อสารไปกลุ่มผู้ใหญ่สื่อสารไปกลุ่มคนแก่ เห็นไหมครับมันแตกต่างกันสื่อสารไปกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพูดเร็วสื่อสารเร็วกระชับฉับไวสื่อสารไปกลุ่มคนแก่เนี่ยต้องช้าๆนะครับออกแบบกราฟิกเนี่ยสื่อสารไปหากลุ่มวัยรุ่นต้องสีสันสดใสวุ่นวายเยอะแยะมากมายแต่สื่อสารไปกลุ่มผู้ใหญ่หรือกลุ่มคนแก่ต้องแบบคลีนๆเรียบๆช้าๆเห็นไหม มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละกลุ่มเป้าหมายเราต้องวิเคราะห์ก่อนสื่อสารไปกลุ่มที่คนของเด็กเรียนกับเด็กกลุ่มที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวหน่อยสื่อสารยังไง สื่อสารไปกลุ่มเด็กเนิร์ดไปกลุ่มเกมเมอร์ไปกลุ่มนักกีฬา ไปกลุ่มชอบซีรีส์เกาหลีไปกลุ่มชอบเล่นดนตรีเห็นไหมครับแต่ละกลุ่มเนี่ยสื่อสารไม่เหมือนกัน สื่อสารไปในกลุ่มในจังหวัดชลบุรีเรา สื่อสารไปในกลุ่มคนที่พัทยาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับผมฉะนั้นอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครเราถึงจะย้อนกลับมาว่าเฮ้ยแล้วเราจะสื่อสารยังไง นะครับ อันที่2ถัดมาต้องรู้จักเครื่องมือในการสื่อสาร รู้จักกลุ่มเป้าหมายแล้ว นะครับทีนี้มาดูว่าเครื่องมือที่เราจะสื่อสารเนี่ย มันเป็นยังไง สื่อสารผ่านโลกออนไลน์ สื่อสารผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่าน TikTok ผ่าน Twitter แต่ละกลุ่มเนี่ย เราต้องรู้จักเครื่องมือมันก่อนว่าจุดเด่นมันยังไงธรรมชาติของคนที่เขารับสารรับสื่อสารการสื่อสารจาก YouTube เนี่ยเป็นยังไง TikTok เป็นยังไง YouTube เป็นยังไง เราจะได้สื่อสารได้ถูกครับจะได้ออกแบบการสื่อสารได้ถูกฉะนั้นอันที่2ก็คือต้องรู้จักเครื่องมือในการสื่อสารก่อนนะครับ ถัดมา อันที่ 3 ต้องมีกลยุทธ์ในการสื่อสาร ทุกวันนี้สื่อสารตรงๆไม่ได้นะสื่อสารไปเลยไม่ได้มันต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์คืออะไรคือวิธีที่เราจะทำเรามีแนวคิดแบบไหน บางคนสื่อสารให้เกิดตื่นตระหนกก่อนแล้วค่อยขยายความค่อยอธิบายบางคนสื่อสารให้เกิดงงด้วยการตั้งคำถามไปเรื่อยๆทำให้งงไปเรื่อยๆตั้งคำถามไปเรื่อยๆแล้วค่อยเฉลย บางคนสื่อสารจากแบบที่มันอะไรที่มันขัดแย้ง ให้แบบไม่จริงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับเขาเรียกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์ หรือการสื่อสารใช้ธีมแบบ สดใสธีม dark dark ธีมแบบรุนแรงธีมแบบ clean clean simple minimal อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์เหมือนกันว่าเราจะสื่อสารออกมายังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการสื่อสารที่เราควรจะต้องเข้าใจรองลงมาจาก SMCR ก็คือ 3 เรื่องนี้ครับ รู้จักพฤติกรรมกลุ่มเป้าหมายรู้จักเครื่องมือในการสื่อสารมีกลยุทธ์ในการสื่อสารนะครับ แล้วก็ อันถัดมา การสื่อสารมี 3 รูปแบบครับ การสื่อสารมี 3 รูปแบบสื่อสารอันที่ 1 คือสื่อสารเพื่อให้เข้าใจ บางคนก็มีนะครับสื่อสารไปแล้วคนงงไม่เข้าใจแสดงว่าเราออกแบบการสื่อสารไม่ดีเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้งงเบอร์ช้าๆแบบอันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่งงๆมันอะไรนะเขาเรียกว่าสื่อสารแล้วไม่เข้าใจ อันดับแรกสื่อสารให้เข้าใจ อันที่สอง สื่อสารเพื่อให้รู้สึก การเข้าใจคือเข้าใจสารไง อย่าลืมว่าในสารเนี่ยประกอบไปด้วยความเข้าใจกับความรู้สึกใช่ไหมฉะนั้นอันแรกคือสื่อสารให้เข้าใจอันที่สองสื่อสารให้รู้สึก อย่างสมมติอาจารย์จะบอกว่าผมรักคุณอย่างเงี้ยผมรักคุณอันนี้สื่อสารให้เข้าใจแต่ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้า ผมรักคุณนะเฮ้ยมันรู้สึกด้วยน้ำเสียงด้วยท่าทางด้วยแววตาเห็นไหมแต่ถ้าหรือจะแบบให้รู้สึกอีกแบบนึงเฮ้ยผมรักคุณอ่ะผมรักคุณเข้าใจไหม อะไรอย่างเงี้ยมันจะดูก้าวร้าวขึ้นอารมณ์มันจะความรู้สึกมันจะอีกอย่างนึงเห็นไหมครับฉะนั้นอ่ะผมรักคุณเหมือนกัน แต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันเราจะให้เขารู้สึกยังไงอ่ะรู้สึกแบบอ่อนหวานนุ่มนวลหรือรู้สึกแบบรุนแรงรักเหมือนกันนะแต่รู้สึกต่างกัน เห็นไหมครับอันที่2ก็คือสื่อสารเพื่อให้รู้สึก นะครับ อันที่3สื่อสารให้ทั้งเข้าใจและก็ทั้งให้รู้สึกด้วย นะทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึกไปพร้อมๆกัน คือบางทีเข้าใจก็เข้าใจรู้สึกก็รู้สึก นะครับบางอย่างเราก็ต้องให้มันทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึกไปพร้อมกัน พอบอกข้อนี้แล้วทุกคนจะงงกลับไปที่ข้อ2ว่าอ้าวอาจารย์แล้วข้อ2เพื่อให้รู้สึกเนี่ยไม่ให้เข้าใจเหรอ มันจะมีการสื่อสารบางอย่างที่เน้นให้รู้สึกครับแต่ไม่เน้นให้เข้าใจ เช่นการสะกดจิตการโน้มน้าวการจูงใจคน การปิดการขายการจูงใจคนการโน้มน้าวคนเนี่ยเขาจะเน้นให้เกิดความรู้สึกมากกว่าความเข้าใจ นะครับฉะนั้น ในข้อ3เนี่ย สื่อสารเพื่อให้ทั้งเข้าใจแล้วก็รู้สึกเนี่ย มันเป็นการทำให้ความเข้าใจ พอบวกความรู้สึกเข้าไปมันจะทำให้ความเข้าใจนั้นน่ะคงทนและยาวนานมากขึ้นหรือที่เรียกว่าตราตรึงใจมากขึ้น ฉะนั้นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพถ้าสื่อสารแบบเบสิกทั่วไปเอาให้เข้าใจก่อนข้อ1ถ้าจะจูงใจคนโน้มน้าวใจคนหรือสั่งคนให้คล้อยตามเขาเรียกว่าสะกดจิตนิดหนึ่งอันนี้เน้นไปที่ความรู้สึกครับไม่ต้องให้เข้าใจก็ได้อย่างเช่นการแบบจะปิดการขายอย่างเงี้ยสั่งให้เขาซื้อของเราอย่างเงี้ยเราจะเน้นให้แบบเล้าใจใช่ไหมบิวบิวบิวช่วงหน้าที่ท้องโปรโมชั่นเหลือ2ชิ้นสุดท้ายของแถมสำหรับ2ท่านแรกอะไรเงี้ยมันจะบิวเราให้เกิดอารมณ์มากๆให้เกิดความรู้สึกมากๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสื่อสารเพื่อให้รู้สึกนะเพื่อโน้มน้าวใจอะไรบางอย่าง ส่วนอันที่3ก็คือสื่อสารให้ทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึกเพื่อให้ความเข้าใจนั้นคงทนหรือตราตรึงใจมากขึ้น ฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆว่าถ้าเราอยากจะสื่อสารให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยนะครับก็คือสื่อสารให้ทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึกบางจังเบสิกสุดเน้นเข้าใจแต่บางจังหวะต้องเน้นรู้สึกนะครับแต่ถ้าให้ดีที่สุดให้ตราตรึงใจให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดต้องสื่อสารข้อ3ครับให้ทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึก อันนี้ก็จะเป็น คอนเซปต์หลักการสื่อสารที่อาจารย์สรุปมาให้เข้าใจนะครับสกัดมาเฉพาะแก่นมันเลยนะเอามาก่อนให้พวกเราได้รู้เลยก่อนที่พวกเราจะไปผลิตสื่อแล้วก็สื่อสารออกไปนะครับก็ให้รู้หลักการสื่อสารตรงนี้ก่อนนะครับก็โมเดลของเบอร์โล SMCR นะแล้วก็ หลักการสื่อสารรู้จักพฤติกรรมกลุ่มเป้าหมายรู้จักเครื่องมือในการสื่อสารมีกลยุทธ์ในการสื่อสาร แล้วก็สื่อสารเพื่อให้เข้าใจสื่อสารเพื่อให้รู้สึกสื่อสารเพื่อให้ทั้งเข้าใจและทั้งรู้สึกนะครับเดี๋ยวพวกเราก็ลองเอาไปคิดดูแล้วก็ลองทบทวนดูก่อนที่จะสื่อสารทุกครั้งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เราดูคลิปต่อไปครับผม